Warapornในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เจอกับวราพรอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ อยู่ใต้พุ่มสนพี่น้อง มาเจอหน่อไม้ ย่างเข้ามาเจอหน่อไม้หน่อหนึ่งอยู่ใต้พุ่มสน พี่น้องคะ แบบว่า คือแบบมันอยู่ไกลกอมากเลยล่ะหน่อนี่ แล้วก็จะมี วราพรเห็นอีกหน่อหนึ่งอยู่พู้น กองดองอยู่พู้นเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องคะ กลับมาเก็บหน่อไม้หม่องเก่านั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าจะมาเบิ่งอีกว่ามันสิมีให้เก็บอีกบ่มื้อนี้ คนสวนเพิ่นสิหักของวราพรถิ่มหรือเปล่า ปะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เก็บเลยจ้ะ เอามาเอาหน่อนี่กันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ปะ ก่อนจะเก็บหน่อไม้ วราพรจะให้เบิ่ง มันอยู่ใต้พุ่มสนอีหลีเด้พี่น้องคะ บรรยากาศพุ่มไม้ตรงเนี้ย คือแบบพุ่มไม้มีหลายต้นใหญ่มาก กอไผ่ก็อยู่แบบ ถ้านับก้าวไปตอนนี้ หลังจากที่เอามาจากหน่อมื้อนั้นเนาะ <laughs> ก็คงจะ 20 กว่าก้าวละมานี่ นะ เอาเก็บค่ะ เก็บ นี่ค่ะ วราพรเว้าหลายอีกแล้วพี่น้องคะ โอ้ย อยากเอาเสียมมาขุดเด้พี่น้อง มันคือขุดบ่ได้แหละ มันก็ขุดบ่ได้เพราะมันเป็นป่าเนาะ เอาหน่อไม้หน่อเดียวคือขุดยากแท้ หักโลด เอา อยากได้หลายๆ มันก็ขึ้น เอานี่จ้ะ เดี๋ยวไปเอาหน่อนู่นเนาะ เบิ่งจะพาหมุนป่าไปเบิ่ง เอา <laughs> บ่ได้พาพี่น้องหมุนป่าหน่อไม้ดอก พาพี่น้องมาหมุนป่า ป่าดอกไม้หรือป่าสน พี่น้องคะ โอ้ย ฮากมันไปตรงใดมันก็ขึ้นตรงนั้นพี่น้องเอ้ย พู้น คันเหลียวไปก็สิอยู่พู้น กอไผ่วราพร นี่จ้ะ ฮากมันไปตรงใดมันขึ้นตรงนั้นนี่ มันมีสองหน่อน้อยๆอยู่นี่ เห็นบ่นี่ ตรงนี้มันเคยมีหน่อหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง นี่ นี่มีแหน่งขึ้นมานี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ มันเคยมีหน่อมันอยู่นี่ แต่ว่าถ้าวราพรคิดว่า ถ้าเราขุดมันนี่ อุ๊ย โทษที ถ้าเราขุดมันนี่ก็เหมือนจะแบบว่า มันจะขุดรากหรือจะดับแนวบ่พี่น้องคะ ถ้าเก็บแบบนี้มันบ่ดับแนวเด้เนาะวราพรว่า เพราะมันจะขึ้นมาเรื่อยๆแหมพี่น้อง สังเกตเพราะว่า มาอยู่นี่2 ปีแล้ว ที่วราพรเห็นอยู่ในพุ่มนี่ค่ะ 2 ปีมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนนะ เว้าหลายค่ะ ไปหาในก่อต่อค่ะพี่น้อง อ้าว เจอแล้วค่ะหนึ่งหน่อทุกคนค่ะ ยังมีให้เก็บอีกเยอะอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่มันสั้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะหน่อหนึ่ง ค่ะ หน่อนี้ก็สั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะหน่อนี้ได้อยู่จ้ะพี่น้องขา บ่รู้ได้ยินเสียงวราพรบ่ นี่ค่ะ สองอันนี้เอาได้อยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยอยากขุดจังเลย นี่ค่ะ อันนี้หน่อหนึ่งเกือบมันผ่านอีกแล้ว นี่ค่ะ อยู่ในป่าเลยพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างประตูเลยจ้ะ นี่ค่ะ มาเอาหน่อนี้ค่ะทุกคน โอ้ อันนี้แหนงหนึ่ง นี่ค่ะ แต่ว่าหน่อนี้ยาวแล้ว เอาไว้บ่ อ๋อ เอาไว้นี่แหละ เอาออกเลยว่ะ เอาออกให้เพิ่นซะ วราพรพาทุกคนเข้ามาอยู่ในกอไผ่แล้วค่ะพี่น้องคะ เสียงดังรบกวนแน่ก็ขออภัยด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะป่าไผ่วราพรจ้ะพี่น้อง ใจทุกคนเบิ่งค่ะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็ หน่อไม้อยู่ตรงนี้ก็มีหลายหน่อค่ะพี่น้องคะ กำลังตะเปาะตะแปะอยู่มีอยู่ค่ะ เพราะว่า ตรงนี้เพิ่นบ่ได้รดน้ำมัน มันก็ จะขึ้น มันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง มันไปใส่หมด โอ้ย กดกล้องผิดอีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ดินตรงนี้แข็งมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีสองหน่อ เดี๋ยวจะเอาหน่อเดียว หน่อหนึ่งจะเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหน้า นี่ค่ะ ลึกมากเลย มันคือเอายากแท้นอนนี่ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ตัดโกเลย นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆ กว่าผมค่ะ ทุกคน จะพยายามแซะมันค่ะพี่น้อง ค่ะ โอเค นี่ค่ะทุกคน หน่อหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บหน่อไม้หน่อนี้เสร็จแล้วก็จะบอกขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน พร้อมจะเก็บเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เก็บหน่อไม้หน่อนี้แล้วก็จะบอกขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่นะพี่น้องค่ะ เอาในกอนะมาแน่ หาพีเอานำป่าดอกไม้แน่จ้า